สวัสดีครับผมวันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำไข่เจียวและข้าวโอ๊ตนะครับหรือ oatmeal นั่นเองนะครับขั้นตอนแรกเราก็ตอกไข่ลงไปนะครับของผมจะทาน2ฟองนะครับผมจากนั้นก็เติมเครื่องปรุง ตามที่ต้องการแต่ไม่ต้องมากนะครับ แล้วก็ตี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 ไปนะครับผม พอตีเข้าที่แล้วพักไข่ไว้เราก็มาทำข้าวโอ๊ตกันนะครับ ผมใช้แค่สกู๊ปเดียวนะครับแล้วก็เติมน้ำร้อนให้ พอประมาณนะครับผมอย่ามากเกินไม่งั้นมันจะเละนะครับ จากนั้นนำเข้าไมโครเวฟนะครับผมตั้งไฟไว้ที่ประมาณ กลางๆนะครับประมาณ600ประมาณ2นาทีก็จะโอเคแล้วครับสำหรับน้ำร้อนจากนั้นเราก็มาทำไข่เจียวนะครับโดยใช้น้ำมันมะกอกสเปรย์น้ำมันมะกอกนะครับผม จะประหยัดแคลอรี่มากเลยนะครับและช่วยลดความอ้วน จากนั้นนำไข่ลงไปทอดเลยนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง2นาทีประมาณนาทีนิดๆนะครับเพราะผมไม่ต้องการให้ไข่มันสุกมากนะครับต้องการให้มี ยังเป็นน้ำอยู่นะครับ คุณค่าสารอาหารของมื้อเช้า ที่ผมเลือกมานำเสนอนี้โอ้โหครบมากเลยนะครับทั้ง good fat แล้วก็โปรตีนที่ดีและคาร์บที่ดีเหมาะสำหรับ คนที่ต้องการ ทานอาหารคลีนๆนะครับ จากนั้นมาเราก็จะมาทำข้าวโอ๊ตกันต่อนะครับโดยนำเวย์โปรตีนนะครับใส่ไป1สกู๊ปก็จะมีโปรตีนอยู่ที่27ถึง25ถึง26กรัมประมาณนั้นนะครับแล้วก็เพิ่มด้วยเนยถั่วนะครับผม แล้วก็ผสมกันเลยนะครับคนกันให้ทั่วนะครับผม คนๆไปให้ทั่วครับ ก็จะได้มันเป็น oatmeal อย่างรูปต่อไปแล้วนะครับผม แต่ระวังผงหกเลยนะครับ ถ้าบางคนไม่มีเวย์โปรตีนก็สามารถทานได้กับพวกเนยถั่วเลยนะครับผม นะครับเสร็จแล้วครับเมนูที่มีประโยชน์